บรรดาคณะสงฆ์ที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีพระลูกศิษย์และพระเถระชั้นผู้ใหญ่เข้ารับอัฐิหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจากพระสุดใจทันตมโนเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางคณะสงฆ์ได้มีการหารือกันและมีมติให้แบ่งอัฐิออกเป็น3ส่วนโดยส่วนแรกเก็บไว้ในเจดีย์ที่กำลังจะก่อสร้างที่วัดป่าบ้านตาดส่วนที่2แบ่งให้กับพระเถระผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเช่นหลวงปู่บุญมีปริปุณโนวัดป่านาคูนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่ลีกุศลทโรวัดถ้ำภูผาแดงหลวงปู่แบนธนกโรวัดดอยธรรมเจดีย์อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครและพระที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาที่เคยจำพรรษาในวัดบ้านตาดและช่วยเหลืองานพระราชทานเพลิงศพหลวงตามหาบัวและส่วนที่3แบ่งให้กับวัดสาขาซึ่งกำลังจะออกไปสร้างวัดใหม่โดยได้รับการสนับสนุนและความดูแลจากหลวงตามหาบัวอีก70วัด ทางด้านของพระอาจารย์อินทวายสันตุสโกเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวว่าตั้งแต่เคยเห็นอัฐิของพระเกจิชื่อดังมาหลายท่านอัฐิของหลวงตามหาบัวแปลกกว่าพระองค์อื่นเพราะอัฐิของหลวงตามีลักษณะเล็กเหมือนเมล็ดข้าวเหมือนจะรู้ว่าต้องแจกจ่ายไปให้ศิษยานุศิษย์อย่างทั่วถึงเพราะมีประชาชนจำนวนมากที่ต้องการอัฐิของหลวงตาแม้แต่ประชาชนที่เก็บเถ้าในวันพระราชทานเพลิงศพก็ต้องได้อัฐิของหลวงตาติดไปด้วยอย่างแน่นอนเพราะเมื่อหลวงตายังมีชีวิตอยู่ท่านได้มีเมตตาให้กับศิษยานุศิษย์ทุกคนค่ะ